สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Life Up MoM ค่ะ <coughs> ช่องที่มีมากกว่าการดูดวงค่ะ คลิปนี้นะ มัมก็ยังเสียงมาไม่ครบ <laughs> ก็ยังขาดขาดหายหายอยู่เนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องทำตามอัตภาพบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ เออ วันนี้เราจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า เทวดากลับชาติมาเกิดค่ะ เทวาจุติ คุณเป็นเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิดใช่หรือไม่นะหนึ่งหรือสองใช่หรือไม่นะ กองที่หนึ่งกับกองที่สองค่ะ วันนี้ขอสองกองนะ เพราะว่าเสียงยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่เออนะ คุณเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดใช่หรือไม่นะ และถ้าคุณเป็นเทวดาที่กลับชาติมาเกิดเนี่ย พรพิเศษหรือสิ่งพิเศษที่ติดตัวคุณมาคืออะไรนะ มา การอ่านก็เป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ค่ะ เพราะเป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมเพื่อคนหมู่มากแล้วการทำคลิปนี้ มัมก็บอกทุกครั้งว่ามัมทำขึ้นเพื่อเป็น guideline ทำขึ้นเพื่ออยากให้ทุกคนได้นำเอาสิ่งที่ไพ่ให้คำแนะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะสุดท้ายท้ายที่สุดเราเท่านั้นแหละค่ะคือผู้รับผิดชอบชีวิตของพวกเราเองกันทุกคน แล้วการอ่านก็เป็นการอ่านสไตล์มัมเนาะ มัมอ่านจากพลังงานหน้าไพ่อะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเลือกกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันตั้งแต่กองที่หนึ่งกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็คือรูปนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดใช่หรือไม่มาเรามาดูกันว่า คุณใช่ไหมที่เป็นเทวดากลับชาติลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อบรรลุธรรม <laughs> ว้าว <coughs> คำตอบก็คือ ใช่นะมัมถือว่าใช่เพราะองค์พ่อศิวะออกมา confirm เองเลยว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณเคยเป็นคนที่อยู่เหมือนกับอยู่กับองค์พ่อศิวะมาก่อน พ่อศิวะเป็นเหมือนกับคนที่คอยคุ้มครองคุณ ใครที่ไม่ได้สายเทพมัมบอกเลยว่าคุณเองเป็นคนที่อดีตชาติที่ผ่านมาคุณเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิที่ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเข้าถึงสิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของคุณคือการกลับมาเกิดเพื่อเรียนรู้ ถ้าคุณจะเห็นงูเนาะ มันบอกเลยว่างูเนี่ยเป็นรูปเป็นเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของ คนที่เวียนว่ายลงมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อที่จะเขาเรียกว่า เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้จบสิ้นไปนะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งคุณคือเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิดค่ะ และภพภูมิที่คุณมาก็อาจจะเป็นเทวดาในชั้นที่เรียกว่า เหมือนเป็นชั้นที่อาจจะอยู่ในชั้นที่เป็นเหมือนกับ อยู่กับครูบาอาจารย์ คือไม่ได้ชั้นในระดับล่างๆ แต่เป็นชั้นที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์หรือพรหมเทพเทวา เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนกับคนที่บำเพ็ญเพียรมาเสมอ เป็นคนที่ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งที่ติดตัวคุณมามันบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของบางทีความเชื่อใดๆ ความคิดใดๆที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นเรื่องของตัวคุณเอง คุณจะไม่ค่อยเชื่อคนอื่นง่าย เพราะคุณเป็นผู้ที่เรียนรู้มาโดยตลอด คุณจะรู้ว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันติดตัวคุณมามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือคุณจะเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ คุณจะเป็นคนที่เรียกว่าจะเรียนรู้อะไร จะเชื่ออะไร คุณจะต้องผ่านกระบวนความคิดของคุณก่อน การการผ่านการกลั่นกรองหรือพินิจพิจารณาลงมาก่อน แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งบางที มันปิดกั้นการเรียนรู้ของคุณ มันปิดกั้นการเรียนรู้หรือสิ่งที่คุณ เขาเรียกว่าได้รับภารกิจลงมาเพื่อเรียนรู้ บางครั้งบางทีคนเราทุกคนนะคะ มันเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ แต่ในความไม่รู้นั้นมันมีองค์ความรู้ที่ติดตัวคุณมาอยู่ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีมันกลายเป็นสิ่งที่คุณเองอาจจะยึดมั่นถือมั่นในองค์ความรู้ที่คุณได้รู้มาตั้งแต่เด็ก จนหลงลืมไปว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะ refresh หรือเกิดมาเพื่อที่จะกดปุ่มเริ่มต้นใหม่เพื่อเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีคนที่เลือกกองที่หนึ่งแอบดื้ออยู่นะ แอบดื้อเงียบ แอบรู้สึกว่าตัวเองรู้แล้ว แต่จริงๆแล้วมันมีความไม่รู้ซ่อนอยู่ในความรู้ที่คุณเองต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณเจอมันไม่ใช่สิ่งบังเอิญ เป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ตามเขาเรียกว่าภารกิจที่คุณถูกส่งลงมาเพื่อเรียนรู้นั่นเอง Four of Swords ค่ะพอมันเป็นสี่กับสี่มันบอกเลยว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของคุณค่อนข้างชัดเจน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นความโดดเด่นสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยก็คือคำพูด คำพูดของคุณเนี่ยเป็นความโดดเด่นที่ว่าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ คุณสามารถเป็นตัวกลางในการประนีประนอมได้ เพราะคุณเป็นคนที่ตรงและคุณไม่เข้าข้างใคร และคุณเป็นคนที่พูดแต่ความจริง เพราะวาจาของคุณนั้นเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ คนที่เลือกกองที่หนึ่งมีวาจาประกาศสิทธิ์เป็นพรติดตัวคุณมา คุณเป็นคนที่ประนีประนอม คุณเป็นคนที่ไม่เข้าข้างคนผิด และคุณเป็นคนที่ให้ความยุติธรรมเท่าเทียมกันทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่วิ่งเข้าหาคุณมักจะเห็นคุณเป็นเหมือนกับเทพแห่งความยุติธรรม เป็นคนที่สามารถช่วยให้เขา ออกจากความอยุติธรรมได้ เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งคนที่เลือกกองที่หนึ่งมักจะต้องอยู่ระหว่างกลางคน หรือเป็นคนที่คอย negotiate ก็คือเหมือนกับว่าคอยประนีประนอม คอยยอมความ จนหลายครั้งหลายหลายคราที่คุณเองกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่า ยึดติดหรือเหมือนกับว่าไอ้ความความความคิดเหล่านั้นมันกลับกลายเป็นตัวกัน เขาเรียกว่ากัดกัดกร่อนคุณในบางอารมณ์กัดกร่อนพลังงานคุณทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดสะสมเพราะฉะนั้นโรคที่จะติดตัวคุณมาเลยนะมันบอกเลยว่าระวังในเรื่องของโรคแห่งความคิดก็คือความเครียดหรือพลังงานที่มันแอบแฝงเข้ามาคุณช่วยเหลือผู้อื่นก็จริงแต่ในทางกลับกันพลังงานที่คุณได้เข้าไปคลุกคลีหรือตีเขาเรียกว่าตีขลุงเนาะอยู่ใกล้ๆน่ะมันเป็นพลังงานที่ดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคุณเองโดยกำเนิดแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ชอบให้ทานคุณเป็นคนที่ชอบทำถือบำเพ็ญหรือเสียสละเพื่อผู้อื่นอยู่แล้วแต่หลายๆครั้งที่การที่คุณทำนั้นหรือการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นนั้นมันกลับกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้คุณเองอ่ะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าทำให้คุณเองเจ็บป่วยไม่สบายเหมือนพลังงานมันมันกลับมากลับมาทำร้ายคุณเองอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นระวังให้ดีโดยเฉพาะคำพูดอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดหรืออย่าพูดด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีเพราะคำพูดเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาคืนคุณนั่นเองนะ Five of Pentacles แล้วก็คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยนะมัมบอกเลยว่าหลายๆครั้งที่ คุณเองอาจจะรู้สึกหลงทางอย่างที่มัมบอกว่าพอคุณเป็นคนที่คลุกคลีเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเป็นคนที่คอยรับฟังปัญหาคนที่คอยรับฟังปัญหาส่วนใหญ่แล้วอ่ะบอกเลยว่ามัมจะรู้สึกว่าพอตัวเองอยู่ตรงกลางอ่ะมันจะเกิดความกดดันมันจะเกิดความเครียดมันจะเกิดความวิตกกังวลและหลายๆครั้งมันทำให้เราเดินหลงทางเดินหลงทางด้วยความรู้สึกเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยระวังในเรื่องของความคิดและความรู้สึกของคุณให้ดีเพราะคุณเป็นคนที่บางทีมันรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้รู้สึกเท่าไหร่คือคุณไม่ค่อยเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเป็นคนที่คอยก็เรียกว่าเนี่ยพอมันไม่มีน้ำคุณเป็นคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองคุณไม่คุณไม่ค่อยยอมให้ใครรู้จักคุณสักเท่าไหร่คุณไม่ค่อยยอมให้ใครเนี่ยมาเห็นความอ่อนแอของคุณนี่คือปัญหาที่ว่าบางครั้งบางทีเราเป็นคนที่ เป็นมนุษย์เนาะการเป็นมนุษย์ของเรามันต้องครบเครื่องนิดนึงคือมันต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันสมดุลเพราะฉะนั้นการที่คุณเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งจนมากเกินไปหรือคำพูดคำจาของคุณกลายเป็นคนที่บอกเลยว่าฉันเกิดมาเพื่อละเพื่อละกิเลสฉันเกิดมาเพื่อละอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแต่ลึกๆแล้วคุณเนี่ยไม่ได้ละหรือไม่ได้วางเพราะอะไรเพราะคุณไม่ยอมที่จะเรียนรู้มันมันเลยทำให้บางครั้งบางทีมันกลายเป็นคนที่คุณอาจจะกลายเป็นคนที่หมดหมดพลังไปโดยง่ายดายหมดพลังใจหมดพลังกายไม่รู้สึกว่าชีวิตที่คุณทำให้คนอื่นนั้นคุณทำเพื่อคนอื่นจริงๆแต่สิ่งที่กลับได้มาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นี่เป็นเหตุผลว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะมันบอกเลยว่า การดื่มน้ำเยอะๆ การอยู่ใกล้น้ำ หรือการที่ยอมที่จะปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองให้เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ องค์พ่อศิวะเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์คุณมีครูบาอาจารย์ติดตัวคุณมาอยู่ King of Wands เป็นคนที่คอยนำทางคุณ เป็นคนที่คอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับคุณ เป็นคนที่คอยให้แสงสว่างกับคุณ แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะให้แสงสว่างที่ดีที่สุดกับคุณได้ก็คือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นจงปลดปล่อยอารมณ์ของคุณให้เป็นอิสระ อย่าให้อารมณ์หรือความคิดของคุณมันกักขังสิ่งที่เป็นอิสระของคุณไว้ ความเป็นอิสระเสรี การที่ปล่อยให้ energy ของคุณหรือความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างธรรมชาติ จะทำให้คุณเข้าถึงพลังพิเศษมากกว่าเดิม คุณคือเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิดบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมของคุณนั้น มันต้องมาจากการที่คุณเรียนรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง การที่เราจะเรียนรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง มันไม่ใช่การปิดกั้นหรือกดไว้ แต่มันเป็นการที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามความจริง ก็คือถ้าคุณสุขคุณก็รู้ว่าสุข คุณทุกข์คุณก็รู้ว่าทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญ มันกำลังสอนให้คุณใช้ชีวิตของคุณให้ดีที่สุด และคุณจะรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้อะไรนั่นเองนะ มาดูกันค่ะว่า คุณเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดเนี่ย คุณเป็นเทวดาเนี่ยที่คอยดูแลผู้คน คอยดูแลช่วยเหลือผู้คนนะ พรติดตัวของคุณคืออะไรนะ พรที่ติดตัวคุณลงมาเกิดคืออะไร Clairvoyant Activation ค่ะ Psychic Awareness Sensitivity Trust Your Intuition นี่ไง มัมบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของความพลังความพิเศษในเรื่องของสิ่งที่คุณสามารถคาดเดาได้ สิ่งที่คุณพยากรณ์ได้ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกเป็นสัมผัสพิเศษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ใจ แต่คุณปิดกั้นตัวเอง คุณไม่ยอมใช้ใจตัวเองนำทาง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมเปิดใจ คุณจะรับรู้ได้ถึงความพิเศษและพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ มัมบอกแล้วว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามความจริง ไม่ปิดกั้น ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่แบบว่าตัดสินว่าฉันจะฉันจะตัดอารมณ์และความรู้สึกออก เพราะอารมณ์และความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น Clairvoyant Activate ก็คือการที่คุณต้องปล่อยให้อารมณ์และความรู้สึกสัมผัสของคุณนั้น มันเจิดออกมา มันเปล่งประกายออกมา เพื่อที่จะให้คุณรู้ว่าคุณมีสัมผัสอะไรมากที่สุด บางคนอาจจะเป็นคนที่ได้ยินเสียง บางคนอาจจะเป็นคนที่เห็นอะไรบางอย่าง คือเหมือนกับว่าการเห็นของคุณอาจจะไม่ได้เห็นภูตผีปีศาจ แต่มันเป็นการเห็นหรือความรู้สึกที่ทำให้คุณพยากรณ์ได้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้ว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ทำให้คุณรู้อารมณ์ตัวเอง รู้ใจตัวเอง รู้ว่าคุณควรทำอะไรนั่นเอง มันเหมือนการที่คุณจะเข้าถึงคุรุที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ก็คือคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์ที่เขาคอยนำทางคุณอยู่นั่นเองนะ Expanded heart ค่ะ openness liberation let yourself love and be loved อย่างที่มันบอกว่าการเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งใดๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามความรู้สึกมากกว่ากิเลสตัณหาที่บางทีอ่ะคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่กิเลส มันคือการที่เรากำลังมี principle หรือการที่เรามีวินัยกับตัวเอง แต่การมีวินัยกับตัวเองมันก็คือกิเลสนะคุณ ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไร บอกเลยว่านั่นมันคือกิเลสทั้งนั้น ไม่ว่าอยากจะบรรลุธรรม อยากที่จะเรียนจบ อยากที่จะมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ มันคือกิเลสทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยให้มันทุกอย่างเป็นไปตามความจริง อย่าปิดกั้นหัวใจตัวเอง แล้วหัวใจของคุณจะบอกคุณว่าคุณควรทำอะไรนั่นเอง สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณค่ะ ว้าว เกี่ยวข้องกับเรื่อง water guidance ค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าผู้เขาเรียกว่าอะไรเทวดาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก let your emotion flow ก็คือการปล่อยให้อารมณ์และความรู้สึกของคุณนั้นเป็นไปตามธรรมชาติ มันทุกเขาเรียกว่ามันมีความรู้สึกมากมายอยู่ในตัวคุณ และสิ่งเหล่านั้นมันถึงเวลามันก็ต้องออกมา อารมณ์และความรู้สึกของคุณเป็นพลังที่เขาเรียกว่าทรงพลังมากในเรื่องของการสื่อสาร และอนุญาตให้คุณได้เข้าใจถึงตัวคุณเอง และมากไปกว่านั้นก็คือการอนุญาตให้ตัวเองได้เปิดใจ ได้ให้คนอื่นได้เห็นถึงความอ่อนอ่อนไหวและอ่อนเขาเรียกว่าอ่อนโยนของเรา อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเป็นคนที่เหมือนแข็งทื่อหรือแข็งกระด้าง จนบางครั้งบางทีอ่ะเราเองกลับกลายเป็นคนที่ปิดกั้นสิ่งดีๆ หรืออนุญาตให้ธรรมชาติทุกๆอย่างเนี่ยได้เป็นไปตามความจริง เวลาที่เราปิดกั้นเหมือนกับบ้านเวลาที่เราปิดประตูน้ำไว้ ทางที่เราปิดไว้ก็น้ำก็ท่วม อีกทางหนึ่งก็แห้งแล้ง เพราะฉะนั้นมันคือความไม่สมดุล ถ้าคุณต้องการที่จะให้ตัวเองสมดุล คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยได้เห็นความงดงาม และได้เห็นพอแล้วก็ได้เห็นความพิเศษในตัวคุณเอง ในอารมณ์และความรู้สึกของตัวคุณเอง ให้ตัวเองได้อนุญาต เขาเรียกว่าอนุญาตให้ตัวเองได้เห็นสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้ปลดปล่อยอารมณ์ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันได้เข้าใจถึงความรู้สึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการที่คุณเชื่อในจิตใจของคุณเชื่อในอารมณ์ของตัวเอง อนุญาตให้คุณนั้นได้ใช้อารมณ์และความรู้สึกอย่างแท้จริง มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณได้เข้าถึงความเป็น เขาเรียกความเป็นสิ่งพิเศษของคุณ คุณคือเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิดเพื่อบำเพ็ญเพียรและเรียนรู้ในทุกอย่างตามความเป็นจริงเพื่อเข้าถึงธรรมะและบรรลุธรรมในสักวันหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นมัมเป็นกำลังใจกับทุกคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้ Life Up Mom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ก็คือรูปนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าใช่คุณไหมที่เป็นเทวดากลับชาติลงมาเกิด คุณใช่ไหมที่เป็นเทวดากลับชาติลงมาเกิด มาดูกันค่ะ ใช่คุณไหมที่เป็นเทวดากลับชาติลงมาเกิด Ace of Cups ค่ะ มันบอกเลยว่าใช่ค่ะ Ace of Cups เป็นตัวแทนของคนที่เรียกว่า บินลงมาเลยคุณนะ นกเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวแทนของเทวดาตามความรู้สึกมัมนะ บินลงมา บินลงมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าเสวยบุญ เสวยบุญที่คุณได้ทำ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย จะเป็นคนที่เป็นเทวดากลับชาติลงมาเกิดเพื่ออะไร เพื่อที่จะมาในภพชาติเนี้ย ในเรื่องราวของการเรียนรู้ที่มากไปกว่า จิตวิญญาณของคุณ คือมัมรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้ลึกลงไปกว่าเดิม คือคุณคนเราทุกคนน่ะ ถ้าคุณจะนึกให้ดีมันมีหลายภพภูมิใช่ไหมคุณ มัมบอกเลยว่าคุณน่ะอาจจะเป็นภพภูมิที่แบบว่าต้องการที่จะเข้าถึงในภูมิที่เราไม่ต้องกลับลงมาเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีอยู่จริงไหมนิพพานมีอยู่จริง แต่บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น การเรียนรู้ของเรามันเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้เพื่อละ เรียนรู้เพื่อวาง เรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่กลับลงมาเกิดอีก คือละวางทุกอย่างที่เป็นของเรา เพราะฉะนั้นการกลับลงมาเกิดของคุณมันคือการเรียนรู้ เรียนรู้ในตัวตน เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นคุณ เรียนรู้ที่จะละวางความเป็นคุณลง เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยเป็นเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิดในแบบที่เสวยบุญคืออะไร มีบุญที่จะได้เรียนรู้ มีบุญที่จะเข้าถึงเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารที่จะทำให้คุณได้บรรลุธรรมในท้ายที่สุดนั่นเอง Knight of Wands มันเหมือนเป็นการเติมเต็มตัวเอง มันเป็นการที่คุณอธิษฐานจิตมันยาวนานมากว่าคุณต้องการที่จะบรรลุธรรม คุณต้องการที่จะเข้าถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพระนิพพานมันเป็นการที่เราไม่รู้หรอกว่าพอเราเกิดเราจากภพนี้ไปเราจะไปถึงพระนิพพานไหม มันบอกเลยว่าหลายๆครั้งมันอาจจะไม่ใช่ แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะใกล้แล้วล่ะ คือมันบอกเลยว่าบางครั้งบางทีคนเราทุกคนเนาะ เราสามารถที่จะอธิษฐานจิตได้ แต่สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นไหม มันขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่เราได้กระทำ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นภพชาติที่คุณเกิดมาเพื่อสะสมบุญและกรรมของคุณนั่นเอง เป็นภพชาติที่คุณกลับลงมาเกิดเพื่อที่จะทำในสิ่งที่คุณไม่เคย คือเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และพยายามที่จะเอาชนะในสิ่งที่มันเป็นตัวกั้นขวาง หรือเป็นสิ่งที่ เหมือนกับเป็นสิ่งที่คอยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนมารผจญของคุณน่ะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่ที่สองเนี่ยมันบอกเลยว่ามันเหมือนกับคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยทุกอย่างที่คุณเจอหรือทุกอย่างที่คุณเป็นมันล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนของคุณนะ Five of Cups มันเหมือนกับเป็นการที่คุณต้องเรียนรู้ในอารมณ์ของตัวเองเรียนรู้ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ย Five of Cups กับ Five of Wands ในตัวคุณเหมือนมีคนสองคนอยู่ในตัวคือเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ ขัดแย้งในตัวเองคือเป็นคนที่บอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มุมานะและเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักคือพูดนะพูดในสิ่งที่บางทีคนอื่นเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าไม่ต้องพูดก็ได้ไหมแล้วเป็นคนที่บอกเลยว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องเกิดมาเพื่อเรียนรู้ในภพชาตินี้คือหลุมดำที่อยู่ในตัวคุณคือความเปราะบางที่อยู่ในตัวคุณสิ่งที่มันเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่กัดกินอยู่ในตัวคุณคุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้สิ่งนี้มันเป็นเหมือนชาติภพที่คุณต้องบำเพ็ญเพียรในเรื่องของการเรียนรู้ตัวเองบำเพ็ญเพียรในเรื่องของการปฏิบัติและเข้าถึงตัวคุณเองมันไม่ได้เป็นชาติภพที่คุณต้องไปบริจาคทานไม่ได้เป็นชาติภพที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ธรรมะเพราะองค์ธรรมะมันอยู่ในตัวคุณเป็นชาติภพที่คุณต้องเห็นตัวคุณในรอบด้านหรือเห็นทุกมิติที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเพราะฉะนั้นภพชาตินี้คุณจะเป็นคนที่บอกเหมือนเป็นไบโพล่าคือเหมือน มันจะมีคนสองคนอยู่ในตัวคุณที่คอยเป็นเหมือนเจ้าดำกับเจ้าขาวที่คอยแบบว่าเหมือนกับว่าคุณเองอะทะเลาะกับตัวเองบ่อยและเป็นคนที่อารมณ์หนึ่งที่มันรู้สึกได้ก็คือคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวและคุณเป็นคนที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครและคุณจะเป็นคนที่ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณจะเหมือนกับว่าหมดพลังนะอย่างง่ายดายและคุณเป็นคนที่บอกเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็คือตัวคุณเองอะไรแบบนี้นั่นเองสักครู่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยมันบอกเลยว่าคุณคือเทวดากลับชาติลงมาเกิดแต่กลับชาติลงมาเกิดเพื่อบำเพ็ญเพียรเพื่อละวางเพื่อเข้าถึงสิ่งที่เป็นเหมือนกับตัวติดข้องหรือเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่ขวางกั้นเพื่อเอาชนะกิเลสตัณหาอุปาทานที่มันเกิดขึ้นในตัวคุณเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือตัวคุณคือสิ่งที่เป็นคุณการเข้าถึงจิตวิญญาณหรือการเข้าถึงจิตใจด้านมืดของคุณเป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ในภพชาตินี้เพราะฉะนั้นภพชาตินี้เป็นภพชาติที่บอกเลยว่าไม่มีอะไรง่ายสำหรับคุณแต่มันก็ไม่ยากเกินไปแต่ความไม่ง่ายของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของการงานหรือการเงินหรือชีวิตนะมันเป็นเรื่องของตัวคุณเองล้วนๆคุณจะเป็นคนที่วุ่นวายวุ่นวายอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกและตัวตนของคุณมากกว่าที่จะไปวุ่นวายเรื่องการเงินการทองเพราะมันบอกแล้วคุณมีบุญลงมาเกิดการมีบุญของคุณคุณไม่ได้ลำบากในเรื่องของการต้องหาทำมาหาเลี้ยงตัวเองคุณไม่ได้ลำบากในเรื่องของชีวิตที่แบบว่าต้องไปทุกข์เพื่อคนอื่นแต่คุณมักจะทุกข์เพราะตัวคุณหาทางออกให้กับตัวเองไม่เจอนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยมันบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้วคุณ บำเพ็ญเพียรลงมาเกิดเพื่อละวางสิ่งที่เป็นตัวคุณ และปล่อยวางให้น้อยที่สุดก่อนที่คุณจะไปเกิดเป็นเทวดาในภพชาติถัดไปนั่นเองนะพรพิเศษที่ติดตัวคุณมาเกิดนะ มัมบอกเลยว่าคุณมีพรพิเศษที่ติดตัวคุณมาเกิดก็คือการเห็น หรือการสัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในในภพภูมิเดียวกับคุณ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เขาอาจจะอยู่ต่างภพต่างภูมิกับคุณ และคุณเป็นคนที่บางครั้งบางทีเหมือนกับเป็นคนที่ต้องคอยช่วยเหลือและนำทางผู้อื่นด้วยซ้ำในแบบที่คุณเองใช้พรพิเศษที่คุณมีในการปลดปล่อยความเขาเรียกว่าความทุกข์ใจของคนอื่นเหมือนเป็นการบำเพ็ญเพียรในเรื่องของการทำทานบารมีไปด้วยในตัวก็คือการที่คุณต้องคอยช่วยเหลือและให้แสงสว่างกับผู้ที่ต้องการความสว่างนั่นเอง ว้าว รามา and สีตาค่ะ Holy Union ค่ะ Soulmate Connection Romance Opportunity เพราะฉะนั้นพอเป็นรามากับสีตาเนี่ยมันบอกเลยว่ามันเหมือนกับคุณเหมือนแบบที่มันบอกว่าคุณเหมือนคุณมีสองคนอยู่ในร่างเดียวอะแต่จริงๆแล้วอะเขาไม่ได้อยู่ในร่างคุณหรอกแต่เหมือนกับคุณอะมีเหมือนกับครูบาอาจารย์หรือองค์เทพที่อยู่รายล้อมรอบคุณและเขาเหมือนกับเป็นตัวผลักดันให้คุณต้องเรียนรู้ทุกอย่างเมื่อถึงเวลาเท่านั้นคุณถึงจะได้เรียนรู้คุณจะไม่ได้เป็นคนที่เรียนรู้แบบว่าเอ้ยฉันอยากเรียนรู้นี้แล้วฉันจะได้เรียนนะคุณจะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่คุณจะได้เรียนเมื่อถึงเวลาถ้ายังไม่ถึงเวลาต่อให้คุณอยากเรียนเท่าไหร่คุณก็จะไม่เรียนคุณก็จะไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสัมผัสได้สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็คือคุณมีใครบางคนที่เป็นเหมือนกับคนที่เขาคอยดูแลคุณอยู่เป็นเหมือนกับเทพเทวาที่ลงมาอยู่กับคุณแล้วบางครั้งบางทีคุณมักจะบางสิ่งบางอย่างจะอยู่กับคุณแล้วบางทีเขาจะทำให้คุณเห็นถึงปาฏิหาริย์หรือบางสิ่งบางอย่างที่บางทีคุณบังคับตัวเองไม่ได้บางทีคำพูดเหล่านี้มันมาจากไหนไม่รู้มันเหมือนเนี่ยเป็นพรพิเศษที่มันบอกว่าคุณลงมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มืดบอดอยู่และคุณจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่จะเป็นคนที่เขาเคยเป็นบริวารของคุณมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการที่คุณเองกับชาติลงมาเกิดแล้วก็มีเหมือนกับ บริวารของคุณตามคุณมาและเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นเหมือนกับผู้นำผู้นำทางเขาด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่บอกเลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะมีคนที่คอยล้อมรอบคุณอย่างที่มันบอกว่าคุณกับชาติมาเกิดมันมันไม่ได้ไม่ได้ลำบากแต่มันลำบากที่ตัวคุณเนี่ยแหละว่ามันจะต้องเรียนรู้นู่นนี่นั่นแบบที่คุณต้องไปแบบที่คุณไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้นั่นเองกายอาค่ะ Resilient Spirit ค่ะ Earth Connection Stay Root in Trust and Faith ค่ะ พระแม่เขาเรียกว่าพระแม่ธรณีหรือพระแม่รัศมีเนาะ อย่างที่มัมสัมผัสได้ก็คือเหมือนเป็นพระแม่รัศมีกับพระกฤษณะอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมัมบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย คุณมีเทพเทวาที่คอยที่คอยดูแลคุณอยู่เสมอ เป็นเหมือนกับคนที่ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพราะฉะนั้นยิ่งคุณปล่อยวาง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เขาอยู่รายล้อมรอบคุณ และมันบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่สามคุณมีสัมผัสพิเศษจริงๆ คุณอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง หรือได้ยินบางสิ่งบางอย่าง หรือสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่รายล้อมรอบคุณนี่เป็นสัมผัสพิเศษสำหรับคุณ เพื่อมีเพื่อตัวคุณและเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณก็คือ Healing will come for this นะ ก็คือเหมือนกับว่าการเยียวยา การที่คุณเยียวยาคนอื่น หรือการที่คุณเยียว การที่คุณกลับชาติลงมาเกิดเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการเติมเต็มตัวเอง มันเริ่มต้นจากการเติมเต็มตัวเอง เพราะฉะนั้นมันบอกเลยว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้และบรรลุธรรมในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ และเพื่อเป็นการละวางตัวตนของคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณได้เข้าถึงสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง เป็นทะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ คุณไม่สามารถที่จะ เขาเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ แต่ องค์เทวดาองค์เนี้ย นี่คือเทวดาเนาะ อาซาเรียลเนี่ย เป็นเทวดาประจำตัวคุณ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณ เขาจะคอยนำทางคุณด้วยความเข้มแข็งและความรู้สึกว่าคุณมีความหวัง ความหวังที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นอย่างที่มัมบอกว่าคุณไม่สามารถควบคุมได้ พลังแห่งการเยียวยาเนี่ยค่ะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเชื่อใจตัวเอง และจะเกิดขึ้นเมื่อคุณนั้นอธิษฐาน หรือในในในการอธิษฐานของคุณในการภาวนาของคุณเนี่ยบางครั้งบางทีสิ่งที่คุณคิดว่ามันแย่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะเจอกับปาฏิหาริย์บ่อยนั่นเอง สิ่งที่คุณต้องควรทำก็คือขอบคุณ ขอบคุณเทวดา ขอบคุณเทพเทวาที่คอยนำทางคุณ ขอบคุณเทพเทวาที่คอยช่วยเหลือคุณ และคอยให้กำลังใจคุณในเวลาที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สองคุณคือเทวดาที่กลับชาติลงมาเกิด กลับลงมาเกิดเพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะละวางความเป็นตัวเอง กลับลงมาเกิดเพื่อที่จะทำให้คุณได้เข้าถึงการเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยรู้ ได้ทำในสิ่งที่ คุณเองอาจจะพลาดไม่ได้ทำมาก่อน มันเหมือนกับคุณอาจจะเป็นคนที่ทำบุญทำทานมามากมาย แต่คุณไม่เคยที่จะละวางความเป็นตัวตน ถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจกับตัวคุณเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องทำงานร่วมกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องภาวนาและอธิษฐานจิตในการขอเส้นทางที่จะทำให้คุณได้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ และละวางในสิ่งที่ไม่ใช่คุณลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นมัมเป็นกำลังใจกับทุกคนที่เลือกกองที่สองนะคะ วันนี้ Life Up Mom ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ